โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้ก็อยู่กับผมที่เคย BOTGAMER นะครับผมวันนี้ก็ จะมาสอนวิธีจับ อัลฟา เวอร์ชันใหม่นะครับผมโอเคก็ ส่วนวิธี เรียกก็เหมือนเดิมเลยนะครับกดเข้ามาที่ FGG นะฮะก็เริ่มกันเลยนะครับผม แล้วก็เลือกตัวเกมนะฮะ ก็3จุดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็เลื่อนลงนะฮะ แล้วเราก็จะเจอ กับตัวลูกเต๋าตัวนี้เลยนะครับ กดเข้าไปฮะ ทีนี้ก็กดลบ3 0 0เอ้ยไม่ใช่0 5 4ตัวนะฮะ ก็ลบ3 0 5 4ตัวเหมือนเดิม โอเคทีนี้ก็กดตกลงนะครับ ปึ๊บ มันก็จะโหลดนะ โอเคก็ทีนี้ก็ ไปกันเลยครับ ไปที่ เกาะอะไรเนี่ยเกาะพระจันทร์นะ หรือว่าเกาะคาโน่ น่าจะเกาะคาโน่นะครับโอเคก็ไปกันเลยครับ วิ่งเร็ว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  <laughs> วันนี้เอาเจ้าป๊อกคอนมานะฮะโอ้มีไททันด้วยนะครับ โอเค รอโหลดแป๊บนึงฮะเพราะว่า ไอ้ป๊อกคอนมันเร็วเกินไป มันโหลด map ไม่ทันนะฮะ โอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่อู้เจอเยอะเลย และมอนใหม่ๆด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าป๊อกคอนไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ ก็ ซูม scope นะฮะ เลือดจะอยู่เท่าไหร่ อะไรวะเลือดไม่ไปโอ้โห เราจะจับทีเล็กกันนะครับ 234,500 นะฮะ ก็กดค้นหานะครับ 234,500เหรอ น่าจะใช่มั้งนะฮะ โอเคก็กดค้นหานะครับตัวนี้ใช้ divert ไม่ใช่ divert ใช้ ฟลอดนะครับ โอเคก็รอมันหาไปนะฮะ วันนี้เราจะจับตัวเดียวนะครับไม่จับเยอะขี้เกียจนะครับผม แล้วก็จะมาทำเป็นสีเลยนะครับว่า จะได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เลือกตัว58แล้วก็70นะครับ ก็ที่อย่างอื่นลบทิ้งเลยนะครับ ให้เรามาที่58ครับ โอเค ทีนี้ก็กดไปที่ A60 นะครับ A68 A68 ก็เลื่อนลงมานะครับ ตัวนี้นะฮะ ให้กดไป 7 6 8 9 4 4โอเค กดตกลงนะครับ ก็ตัวนี้นะฮะ จะเป็น 3 7 7 5 1 4 4 8 โอเค นี่ก็ ตัวนี้นะฮะ 17 ล้านนะครับ กี้ผิดไปหรือเปล่า ไม่น่าจะใช้ผิดหรือเปล่า นะครับ เอาตัวนี้ก่อน เมื่อกี้น่าจะผิดนะ ค่ามันหายเลย ผิดแน่นอน โอเค 300,000 เอ้ย ไม่ใช่ 238 208,000 238,000นะฮะ โอเค 238,000นะครับ เมื่อกี้น่าจะผิดแน่นอน ค่ามันหายเลย โอเค ก็ลองตัวนี้นะครับ ผิดพลาดก็ทำใหม่นะครับ ง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวทำไปเดี๋ยวก็ชินเองนะครับ ก็เลือกมันเดิมฮะ อย่างอื่นลบทิ้งนะฮะ เริ่มที่ 58 ก่อนนะครับ ก็เครื่องคิดเลขออกเซตแล้วก็ A68 ตัวนี้จะใช้ดีเวิร์ดทั้งหมดเลยนะครับ 3 7 7 5 1 4 4 8 ก็มาตัวนี้นะฮะ 7 6 8 9 4 4 ตัวนี้ 3 7 7 5 1 4 4 8 โอเค น่าจะใช่ตัวนี้นะ 17 ล้านนะครับ ทีนี้ก็ไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบยัดอาหารนะฮะ เดี๋ยวอีกทีนะครับ กดมาที่ 58 เหมือนเดิมนะครับ ก็เรียก offset นะฮะ D24 กดเข้าไป หาเลข 90 ตัวนี้นะฮะ ไม่ใช่ตัวนี้ เปลี่ยนเป็น0โอเค ดูสิจะได้หรือเปล่า ไอ้ยา ไม่ติดไม่ติด ผิดอะไรไปหรือเปล่า โอเค กัดเหรอ โอเค ทีนี้ก็หาอาหารให้มันนะครับ นึกว่าจะจับยัดอาหารได้เลย แม่งเอ้ย โอเค ก็พลาดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเอาเนื้อพวกอัลฟากันดีกว่า อุ้ยไม่ได้เนื้อนี่หว่าลืม จำไว้นะครับ เราต้องหาเนื้อมาก่อนนะครับ ไม่งั้นเนื้อมันจะหาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราใส่ค่าโค้ดอะไรนะ ที่เรียกอัลฟามา มันจะ เอาไม่ได้นะครับ ล่าเนื้อไม่ได้นะครับผม มันจะได้แต่กระดูกนะครับ โอเค เราต้องใช้คิบเบิลแล้วล่ะ เห็นไหม เอ้ย หรือว่า เอ้ย ใส่เนื้อทีเดียวได้ดีกว่า ลืม โอเค ใส่เนื้อทีเดียวได้ครับ มีเนื้อปลาอยู่ เพราะว่าเราใส่ค่าไอ้นั่นไปไง ที่ D24 นะครับ เห็นไหม ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ <laughs> ง่ายดายนิดเดียวนะครับ โอเค แล้วก็ จับได้เรียบร้อยนะครับผม วิธีจับก็ง่ายๆนะครับ ก็ แนะนำไปทำกันได้นะครับผม ถ้าใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ได้ว่า เฮ้ยพี่ไอ้ลูกเต๋ามันอยู่ที่ไหนนะครับ วันนี้ก็เฉลยแล้วนะครับ ว่ามันอยู่ ก่อนอื่นเลยต้องมากดมาที่แว่นขยายก่อน แล้วก็3ขีดตรงนี้นะครับ ก็เลื่อนลงก็จะเจอนะครับ อยู่นี่เลยนะครับ โอเคนะครับ เข้าใจนะครับผม วิธีนี้ก็สามารถจับไททันได้นะครับ อัลฟาทุกตัวนะครับ โอเคครับ ก็เป็นบทเรียนดีๆ <laughs> ดีหรือไม่ดีวะกูเนี่ย โอเคนะครับผม ใครสนใจโปรออนไลน์ก็ ทักส่วนตัวนะครับผม เงียบๆไว้นะฮะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ID นะครับ ใครสนใจก็ทักมาหน่อยนะครับผม โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่และมอนใหม่ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ